โอเคเสร็จแล้วแล้วเธอจัดของขวัญเสร็จยัง
ฉันก็เสร็จแล้วเหมือนกันนี่เห็นไหม
พี่บัวพี่บัววันนี้เรามากินสามสีกันอีกไหมนี่ดูพวกเราสิแต่งตัวคนละสีเลย
อุ้ยก็ดีนะพี่บัวเป็นสีเขียว หรือสีแดง
ใช่
ก็ได้ก็สีขาว
ใช่ฮะ
เออโอเคน่าสนเนาะ
งั้นเราไปซื้อของเลยไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราต้องจับฉลากก่อนไงว่าใครอ่ะจะได้ซื้อของให้ใคร
อ๋อโอเคได้ครับ
มางั้นเรามาจับฉลากกันเลย
โอเค
ไปดูก่อน
ปิดแล้วอย่าเพิ่งดูก่อนนะ เอ้ย
สีอะไรวะ สีแดงไม่ใช่
หนึ่งสองสามสีเขียว เจอแน่บัว
สีแดงครับ พี่บัวเธอต้องได้สีจำไมจำไมครับ
ไม่เอา แพ้แล้วอ่ะสีขาว
ไม่แฟร์
แล้ว
ผมได้สีขาวได้สีตัวเอง
ไม่
ใช่
อย่าขี้โกง
หัน
อย่าขี้โกง
หันอีกด้านหนึ่ง
นี่หันแล้ว
อีกด้านหนึ่งสีแดง
โอเคมาสรุป รุจต้องซื้อของให้บัวแล้วก็บัวซื้อของให้ไตตันแล้วไตตันซื้อของให้รุจโอเคไหม
ไม่นะสองคนนี้
ไม่
อย่าคิดอะไรต้น พี่บัวแลกกัน
ไอ้ต้นไหนเอาเตียงนะ
พี่บัว
โอเคไปทุกคนเราไปซื้อของกันดีกว่าเนาะ
Let's go
ไป
โอ้ย
นี่ แบรนด์นะครับบอกเลยว่าของเด็ดเนาะเด็ดกันไปเลย ตอนนี้เราก็ครบห้าอย่างแล้วที่เป็นสีเขียวของบัวไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน
โอเคทุกคนต่อไปก็เป็นตามผมแล้วนะครับ
น้ำนะคะดูกัน มีน้ำดีๆอ่ะไม่ได้ไม่เอานี่นะคะกระเทียมขาว นี่ อันนี้แหละ ครบแล้วค่ะอาหารต่อไปก็เป็นเครื่องดื่ม เจอแล้ว เพื่อสุขภาพที่ดีของไททันค่ะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
มา
สงสารไททันมากเลย เอานะคะเรากลับมาจากซื้อของเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะมากินตามสีกันเลยนะคะ
โอ้ยลุ้นยังเลยอ่ะ
มา อย่างแรก อาหารเลย
มาโอเคทุกคนมาพร้อมไหม
พร้อม
โอเคนะหนึ่งสามแล้วเปิดนะสามสองหนึ่งเปิด
เฮ้ยใครซื้อผักให้อ่ะ
สามสี่
สงสัยคนที่ซื้อต้องรักเราแน่เลยอยากให้เราแข็งแรง
เนี่ยของเราไม่แรงกว่าหรอพริกเลยอ่ะ
อันนี้คืออาหารสุขภาพ
ของกระเทียมครับทุกคน
เอาช้อนส้อมครับ
Let's go แต่ตัน
เคี้ยวครับ เคี้ยวสิบวิหนึ่งสองสามสี่ห้าสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง
หกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่
เอาฉันบอกขอร้อง
มาตายให้บัว
นี่ฉันเห็นบัวบอกว่าช่วงนี้จะไดเอทจะออกกำลังกายใช่ไหมนี่ไงก็เลยซื้อผักมาให้
ใจดีจังเลย
กิน
โอ้ย
มอ
พี่บัวคือเบาที่สุด
ไม่ใช่คนละคนละนั้นกัน
โอเคโอ้โหอร่อยอ่ะบัว รสชาติเป็นไงกลิ่นเป็นยังไง อืมฉุน
ขึ้นจมูกผมแล้วตอนนี้
ฉุนมาก
ใครเอาพริกมาให้เนี่ยต้านหนอถามจริง
โอเค คนเขา
ฉุนมาก
เคี้ยวสิบวิหนึ่งสอง
สาม
เอา
สี่
เอารุดไปต้นนับ
ห้า หก เจ็ด หนึ่งสาม
ไม่ไหวแล้ว
ห้า เจ็ด
โอ้
แปด
เอ๊ะเออเล่นกู
เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยังไม่ถึงยี่สิบยังไม่ถึงสิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
มาแล้วค่ะชิ้นที่สอง
เอ้
เราพร้อมกันมาหนึ่ง
ย ยังเผ็ดอยู่
สู้ๆ
เออ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สาม สามสามได้แล้วโอ้โหถามจริง
อุ้ย
หอมใหญ่ บัว
มาละ
เรามีมะระนะ
ของพี่รุธ
คือซอสพริก
อันนี้คือเผ็ดแล้วนะอันนี้คือถามจริง
อันนี้ไม่เผ็ดหรอก
ไอ้คือผมกินหอมไม่เป็น
ครับเคี้ยวครับหนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสาม
คิมินาโตะ
君の虜になってしまえばきっとこの。
โอ้ยรู้ขอร้อง
หนึ่งอันเคกินเคี้ยวด้วย
ทั้งอันเลยบัว กินได้มะระหวาน หวานมาก มะระหวาน
ครับเริ่ม อ่ะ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 
ไม่รู้ตัวอะไรนิดเดียวนะเมื่อกี้
อุ้ย อาปาก
ไหนดูหน่อยโอ้ถามจริง
อาปาก จะกินแทนเดี๋ยวพี่บัว
โอ้เยอะขนาดนี้กินยากินเป็นยาเลย
หนึ่ง โอเค
อันที่สามนะคะทุกคน
สอง
สองสามเปิด
อาหารแมว
อาหารแมวเหมือนกัน
โอ้อันนี้อาหารแมว
อาหารหมา
อีกแล้ว อ่านมา
น่าเกลียดมากเลยทำไม
ไหนดูดิ ขอโทษนะของเราน่ารักอ่ะ
ขอดูหน่อยพี่บัว
ลองทำแบบแมวไหมของแมวมันจะแรง
อาหารแมวเลีย
ขอดูนะครับ
กินเลยค่ะอาหารแมวเลีย
หนึ่ง
อันนี้คนเลียนะคะ
อุ้ยกินได้
เอาแล้วเอาแล้วเราเพิ่ม
เอาแล้ว
เอาลงขี้
มาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งสองสาม
นี่น่ารักหน่อย เป็นไง
เฮ้ยมันก็เหมือนกินปลามันก็เหมือนแบบทูน่า
จริงของบัว
รุดลองชิมดู
บัวชิมดูชิมดูดิ
แต่มันก็แบบกินที่มันก็ขมอ่ะ
มันกินได้
ไม่เหมือนกินทูน่า
ปั้น
เดี๋ยวพอ
เคี้ยว
อุ้ยหวานนะทุกคนหวาน กินต่อไปครับผมสามสองหนึ่ง
ชิ้นต่อ หนึ่งไป
อุ้ย โว้ยผมชอบผมชอบ
ชอบเหรอ
รักพี่บัวมากเลยชอบมากเลย
เนี่ยค่ะ
นะ
เนี่ย เฮ้ย เอ้า
อันนี้คูณสองใช่ไหม เสียใจด้วยนะตั้นเพราะว่าที่บ้านก็กินทุกวัน นี่ ว้าว อร่อยมาก
อีก
อืม นี่บัวหรือนี่
ตาหัวตาหัวลูกเตะเลย
มันมีเม็ดเยอะเลยเหรอครับ ครับผมไม่รู้
มาชิ้นสุดท้าย
ท้ายค่ะทุกคน
เป็นเครื่องดื่มนะครับผม
มา
สาม สามสองหนึ่ง โอ้ย ว้ายใครซื้อไป
ผมแก้แค้นได้บัว
เป็นอร่อยค่ะ
หมดแล้วครับพญานาคนะครับดีทั้งคืนแน่คืนนี้ กระสาย กระชายดำคำฝอย
พ่อ
โออย
พ่อขุนรามคำแหง
แล้วก็ อมเชยโอ้ยอบเชยอบเชย
อมเชยว่าซ่ามาทุกคน เราจะดมกลิ่นนะว่ากลิ่นมันหอม หอม โอเคเริ่มมาละสามสองหนึ่ง อืม
อร่อย
อืม อร่อย
โชเล่ก็มา
อีย
กินเลยเริ่ม
หนึ่งสอง
กินให้หมด หมด เอาให้หมด หนึ่งสองสาม
อร่อยมากเลยค่ะขนาดฉันยังหมด
กรึบเดียวกรึบเดียว
เดี๋ยวบัวดูบัว บัวดู บัวดูดิจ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 ู บัวหมดเลยหมดเลยหมดเลย
ไม่ต้องหมดไม่ต้องหมดพี่บัวไม่ต้องหมด
หมดเลย
ไม่ต้องหมดบัวไป บ้าไม่
เพื่อไททันเพื่อไททันหมดเลยหมดเลย เลย หนีก่อนหนีก่อน กืน อุดจมูกไว้อุดจมูกขึ้นขึ้น หนีเลย
ขอโทษค่ะ
น้ำตาไหล
ไม่ได้ แกไม่ได้
พี่รุดหมดขวดพี่รุดหมดขวด
บัวหมดขวด
พี่ว่าหมดขวดตั้นก็หมดขวด แล้วหนึ่งจะเปิดฝาก่อน
ไม่เอาหนูเปิดเอง
ลีลาลีลา
ทำทาย
เออลีลา โอเคหนึ่ง ดื่มเลยนะสามสองหนึ่งไปหมดแก้วหมดขวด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 
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
เฮ้ยถามจริง
เฮ้ยได้ไงวะ
ถามจริง
ได้ไงวะ น้ำกี่เทอะเนาะเฮ้ยได้ไงวะ
ถามจริง
ทุกคน
วันหนึ่งหายใจไม่ทัน
เฮ้ยได้ไงอ่ะ เฮ้ย
โอ้ย ตั้น
ไม่มันมีกฎในนี้จริง
เอาละค่ะเพื่อนแล้วก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าอยากให้ทำคลิปสามสีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะทุกคนและชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี ต่อทางนี้ค่ะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย